ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน
ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ คืนผวา ป่าผีดิบ ประพันธ์โดยร้อยหนาม เสียงกลุ่มชายฉกรรจ์กับควายหลายสิบตัวที่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกตั้งแต่เช้ามืดบัดนี้ดวงตะวันลอยเลียดต่ำลงแทบพ้นคิวไม้เป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าในอีกไม่นานเวลาลัทธิการ จะมาเยือนในอีกไม่ช้า ขบวนกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งห้าคนที่แห่ต้อนฝูงควายหลายสิบตัวพากันเดินทางอย่างเร่งรีบแข่งกับเวลาที่โรยตัวมืดครึ้มลงทุกขณะเสียงนกในราวไพรส่งเสียงร่ำร้องกันเซ็งแซ่กระโดดโลดเต้นขยับปีกผึบผับอย่างแตกตื่นอลหม่านเมื่อเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์ ต้อนฝูงควายทยอยเดินผ่านไป ชายร่างใหญ่ผิวคล้ำมีอายุราวสามสิบเศษที่เดินนำอยู่ทางด้านหน้าขบวนหันมาถามชายหนุ่มร่างผอมสูงที่เดินอยู่ด้านข้าง อย่างแปลกใจว่าเฮ้ยไอ้พองทำไมเส้นทางเส้นนี้ที่เอ็งพาพวกข้ามามันรกทึบอย่างนี้วะ ไอ้ผ่องชายฉกรรจ์อายุราวยี่สิบปลายมองหน้าที่ดุดันของเสือฟ้อนขุนโจรเลื่องลือแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างอ่อนล้าโธ่พี่ฟ้อนเส้นทางเส้นนี้มันเป็นทางลัดนะพี่แต่เมื่อผ่านป่าแถบนี้ไปแล้วก็จะถึงจุดหมายที่พวกเราจะนำควายที่ปล้นมาจากชาวบ้านนำไปขายได้แล้วแม้เส้นทางที่ฉันพาพี่มานี้มันจะเป็นป่าที่รกทึบแต่มันก็ย่นระยะเวลาได้อักโข และอีกอย่างมันยังเป็นการพรางหูพรางตาของพวกที่ติดตามพวกเรามาด้วยนะพี่ใจเย็นๆเถอะนะพี่อดทนอีกสักหน่อยฉันเอาหัวรับประกันเลยนะพี่ว่าเส้นทางเส้นนี้จะพาพวกเราเดินทางไปถึงจุดหมายได้แน่นอนเสือฟ้อนหนุ่มใหญ่ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงในสภาพการแบบนี้ได้แต่ต้องปล่อยเลยตามเลยในเมื่อติดตามไอ้ผ่องที่รับปากอย่างหนักแน่นว่าล่วงรู้เส้นทางลัดและอาสาที่จะนำทางและพวกเขาก็ร่วงถลำเข้ามาลึกเกินกว่าที่จะย้อนหลังหวนกลับเส้นทางเดิมเสียแล้วจึงต้องติดตามไอ้ผ่องอย่างจำใจ เสือฟ้อนเป็นขุนโจรผู้มีนามกระชอนเลื่องลือในเรื่องความโหดเหี้ยมดุร้ายตระเวนปล้นฆ่าชิงทรัพย์มาหลายหมู่บ้านจนสร้างความหวาดหวั่นขวัญผวาไปทั่วเสือฟ้อนและเสือฟืนสองเสือพี่น้องที่ร่วมกันกับสมุนอีกสามคนคือไอ้พองไอ้แก้วและไอ้ขาว คนทั้งห้าเพิ่งจะลงมือปล้นทรัพย์สินและควายของชาวบ้านมาได้หลายสิบตัว อีกทั้งยังยิงชาวบ้านที่ต่อสู้ขัดขืน ทั้งตายและบาดเจ็บอีกหลายราย จากนั้นจึงเดินทางพาขบวนฝูงควายที่ปล้นมาได้หลายสิบตัว หลบหนีมาในป่าลึกเพื่อจะนำไปขายที่ตลาดมืด เหมือนที่เคยกระทำมาแล้วหลายครั้ง ดวงตะวันเริ่มมนแสงลงทุกขณะ เสือฟ้อนเหลียวมองสำรวจรอบบริเวณ ตัดสินใจกล่าวออกมาว่า เฮ้ย หยุดขบวนพักค้างคืนกันในละแวกนี้สักคืนเถอะวะ ข้าคิดว่ายังไงยังไงพวกเรา ก็คงเดินทางออกไปไม่พ้นป่าทันตะวันตกดินเป็นแน่แท้ มันจะดีเหรอพี่ฟ้อน ฉันว่าป่าบริเวณนี้มันดูแปลกๆพิกลอยู่นะ ฉันไม่ค่อยไว้วางใจเลยนะพี่ เสือฟืน เสือร้ายผู้เป็นน้องชาย เร่งฝีเท้าเดินขึ้นมาเคียงข้าง กล่าวออกมาอย่างหวั่นวิตก แล้วจะทำยังไงได้ล่ะวะไอ้ฟืน ในเมื่อมันใกล้ค่ำลงทุกทีแล้ว หากเดินกันต่อไปเกิดค่ำมืดขึ้นมา โดยที่ขบวนของพวกเรายังไม่หลุดออกจากป่านี้ได้ มันยิ่งจะลำบากในการหาที่พักค้างอ่างแรมนะ เชื่อข้าเถอะว่า หาที่เหมาะๆพักกันในบริเวณนี้สักคืนเถอะ จากนั้นหันไปสั่งการกับไอ้ผ่องด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดว่า นี่ไอ้ผ่อง เอ็งหาทำเลที่เหมาะๆเพื่อเป็นที่พักแรมของพวกเราในละแวกนี้ก่อนที่ตะวันจะตกดิน เดี๋ยวนี้เลย ไป ได้เลยพี่ฟ้อนไม่มีปัญหาอยู่แล้ว จากนั้นมันจึงเร่งรุดเดินนำหน้าออกไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ขบวนของเสือฟ้อนยังติดตามมาเป็นระยะอยู่ทางด้านหลัง ร่างของไอ้ผ่องที่เร่งฝีเท้าออกเดินนำหายลับไปเพียงไม่นาน ร่างของมันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อมันเดินเข้ามาหากลุ่มขบวน จึงกล่าวออกมาว่า พี่ฟ้อนทางข้างหน้าห่างออกไปไม่ไกลนัก มีลานโล่งกว้าง พอที่จะเป็นที่พักแรมได้พี่ เสือฟ้อนพยักหน้าจากนั้นจึงหันไปออกคำสั่งต่อทุกคนทั้งหมด เอาเฮ้ยพวกเราทุกคน จะถึงที่พักแล้ว หยุดค้างคืนกันในป่าสักคืน เก็บออมเรี่ยวแรง ฟ้าสางค่อยออกเดินทางกันต่อ แสงตะวันลับขอบฟ้าไปนานแล้ว กองไฟถูกก่อขึ้นลุกโชนจนโชติช่วงสว่างกระจายแสงสว่างออกไปรอบบริเวณ ฝูงควายหลายสิบตัวที่ปล้นมาได้นั้น ถูกผูกล่ามเอาไว้อย่างแน่นหนาที่โคนต้นไม้ใหญ่หลายต้นรอบบริเวณโล่งที่มีอาณาบริเวณเพียงไม่กี่สิบตารางเมตร เสือฟ้อน เสือฟืน ไอ้ผ่อง ไอ้แก้ว และไอ้ขาว นั่งล้อมวงจัดการอาหารมื้อเย็นกันอยู่รอบกองเพลิง เมื่ออิ่มหนำเป็นที่เรียบร้อย เสือฟ้อนจึงออกคำสั่งเป็นการเป็นงานว่า ไอ้ป่าแถบนี้ข้าไม่เคยย่างกรายเข้ามาเลยสักครั้ง จึงยังไม่แน่ใจในความปลอดภัย ฉะนั้นคืนนี้พวกเราทุกคนต้องผลัดเปลี่ยนเฝ้ายามกันอย่างพรักพร้อม เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ ใช่พี่ ฉันก็คิดอย่างที่พี่ฟ้อนพูดออกมาเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นพี่และคนทั้งหมดรอฉันอยู่ตรงนี้ ฉันขอตัวไปสร้างกำแพงมนต์เพื่อป้องกันอันตรายจากภูตป่าผีไพรสักครู่ หลังกล่าวจบเสือฟืนจึงลุกขึ้นคว้าย่ามของตนขึ้นสะพายไหล่จากนั้นเดินตรงออกไปรอบบริเวณลานโล่งที่เป็นเสมือนแนวติดต่อกับป่ารกทึบ นี่ไอ้ขาว เอ็งตามไอ้ฟืนมันไปด้วย เพื่อมีเหตุร้ายไม่คาดคิด จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที ไอ้ขาวแต่ผิวดำคล้ำผิดกับชื่อ รับคำพร้อมผุดลุกขึ้นก้าวติดตามเสือฟืนไปทันควัน เสือฟ้อนหยิบเหล้าโรงที่ไอ้พองรินใส่แก้วยื่นส่งให้รับไปกรอกลงคอจนหมดอย่างสบายใจ เมื่อเสือฟืนผู้เป็นน้องชายที่เก่งกาจด้านอาคมขลัง ออกโรงรับอาสาที่จะใช้อาคมเพื่อสร้างกำแพงมนต์เพื่อป้องกันฐานที่มั่น เขาจึงวางใจเสือฟืนน้องชายของเขา เก่งกาจด้านเวทมนต์วิทยาคมขลัง เป็นศิษย์เอกของสมภารที่วัดบ้านเกิดของตน เสือฟืนเคยกำราบภูตผีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน จนในบางทีเขาคิดว่าหากเสือฟืนไม่ติดสอยห้อยตามมาเป็นโจรกับเขา ป่านนี้คงกลายเป็นพ่อมดหมอผีไปเสียแล้ว ชั่วครู่ใหญ่เสือฟืนกับไอ้ขาวจึงเดินกลับมา เมื่อคนทั้งสองทรุดลงนั่งตำแหน่งเดิมที่หน้ากองไฟ เสือฟ้อนจึงกล่าวออกมาอีกว่า ในคืนนี้ไอ้พอง ไอ้แก้ว ไอ้ขาว และข้าจะรับหน้าที่เป็นยามกัน เวรละคนจนกว่าจะเช้า ไล่ไปตามลำดับที่ข้าเอ่ยไปเมื่อครู่ ส่วนไอ้ฟืน เองในฐานะที่เป็นจอมอาคม ประจำกลุ่มโจรของข้า ข้าให้เองพักผ่อนได้เต็มที่เลย เพื่อคืนนี้เกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลยังไง เองจะได้มีสมาธิคอยช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ ในป่าดงลึกเช่นนี้ บอกตามตรง ข้าไม่ใครวางใจนักหรอกเว้ย อาเพศอาถรรพ์ภูตป่าผีไพร มีอยู่เต็มป่าไปหมด ถ้ายังไงคืนนี้ ข้าต้องฝากให้เองเป็นธุระแทนข้าด้วยแล้วกัน ฮ่าฮ่า ได้เลยพี่ฟ้อน พี่วางใจได้เลย พระคาถากำแพงมนต์ของท่านสมภารที่ฉันออกไปบริกรรมรอบที่พักของพวกเราเมื่อครู่นี้ ฉันเชื่อว่าคงไม่มีผีป่าวิญญาณไพรตนไหนล่วงล้ำกลายกล้ำฝ่าฝืนเข้ามาได้อย่างแน่นอนพี่ ฉันขอเพียงอย่างเดียว ในคืนนี้อย่าให้มีใครเดินออกไปนอกอาณาเขตกำแพงมนต์ที่ฉันสร้างเอาไว้ก็แล้วกัน เสือฟืนกำชับออกมาเสียงหนัก เสือฟ้อนพยักหน้ารับอย่างเชื่อมั่นในตัวเสือฟืน ผู้เป็นน้องชาย จากนั้นจึงหันไปสั่งให้ทุกคน พักผ่อนหลับนอนเพื่อออมเรี่ยวแรงเอาไว้เพื่อเดินทางต่อในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ไอ้ผ่องที่เป็นยามรายแรกในคืนนี้มันนั่งอยู่หน้ากองไฟที่ลุกโชนขึ้นอย่างโชติช่วงเพื่อเพิ่มแสงสว่างในยามราตรีอีกทั้งยังเป็นเกราะป้องกันภยันตรายจากสัตว์ร้ายที่ออกหากินในเวลากลางคืนบรรยากาศรอบบริเวณไพรทึบเริ่มเงียบสงัดผิดกับเมื่อตอนหัวค่ำ ที่พวกเขายังนั่งรวมกลุ่มกัน อยู่หน้ากองไฟเสียงรีริงแมลงกลางคืนที่กรีดปีกร่ำร้องขับขานเมื่อครู่ พลันเงียบเสียงลงคล้ายถูกสะกดจากอาถรรพ์ลึกลับซ่อนเร้นอย่างน่าอึดอัดไอ้ผ่องเลี้ยวมองไปมาอยู่รอบกายสำรวจมองฝ่าความมืดไปในราวไพรทึบ เงาไม้ใหญ่ดำตะคุ่มที่โอบล้อมลานดิน ที่เป็นที่พักค้างแรมของโจรขโมยควาย ทั้งตระหง่านทั้งดำทะมึนคล้ายเป็นเงาหลอนของเหล่าภูตพรายผีป่าคล้ายอสุรกายนรก ที่ออกมาหลอกหลอนนักเดินไพร ให้หวาดหวั่นขวัญผวา ในขณะที่มันกำลังจดจ่ออยู่กับการจดจ้องจับมองสำรวจฝ่าความมืดไปในราวไพรเสียงฝีเท้าดังเหยียบย่ำอย่างแผ่วเบามาทางด้านหลัง มันจึงหันหลังกลับไปมองอย่างแปลกใจ เมื่อเห็นเจ้าของร่างที่เดินดุ่มเข้ามาหามันที่นั่งอยู่หน้ากองไฟมันจึงส่งเสียงทักออกไปว่ามีอะไรหรือเปล่าพี่ฟืนนอนไม่หลับหรือยังไงพี่ เสือฟืนพยักหน้าตอบรับเล็กน้อยกล่าวตอบออกมาเบาๆข้าหลับไปพักหนึ่งแล้ววะแต่สะดุ้งตื่นขึ้นมาพอรู้สึกปวดนักเลยลุกขึ้นมาประเดี๋ยวข้าจะออกไปทำธุระสักครู่ไอ้ผ่องเมื่อได้ยินดังนั้นจึงกุลีกุจอเตรียมผุดลุกขึ้นแต่เสือฟืนยกมือขึ้นโบกห้ามเสียก่อนเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไอ้ผ่องข้าไปคนเดียวได้โว้ยเอ็งไม่ต้องไปเป็นเพื่อนข้าหรอกข้าไปไม่นานหรอกไอ้ผ่องมันยังมีสีหน้าหนักใจแต่ก็เอ่ยถามออกไปด้วยความสงสัยแต่พี่บอกเอาไว้ว่าในคืนนี้ห้ามใครก้าวล่วงผ่านอาณาเขตกำแพงมนที่พี่สร้างเอาไว้นะพี่เสือฟืนย้อนออกมาด้วยเสียงรัวเร่งร้อนเนื่องจากอาการปั่นป่วนในช่องท้องที่เริ่มกำเริบตอบกลับมาอย่างรัวเร็วว่าเฮ้ยเอ็งไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกเว้ยข้าเป็นคนสร้างกำแพงมนนี้ขึ้นมาข้าก็ต้องรู้วิธีที่จะผ่านเข้าออกสิวะจากนั้นจึงหันหลังรีบจ้ำพรวดออกไปอย่างร้อนรนปล่อยให้ไอ้ผ่องมองตามไปอย่างวิตกหวาดหวั่นร่างของเสือฟืนที่เดินหายลับไปในความมืดตรงที่แนวป่าทึบไอ้ผ่องมันมองตามไปจนร่างค่อยๆเลือนหายไปในความมืดมิดมันจึงละความสนใจเพราะอย่างไรแล้วเสือฟืนก็เป็นคนที่มีคาถาอาคมคงยากที่จะเกิดอันตรายใดๆขึ้นมาได้เวลาผ่านไปไม่นาน ในขณะที่รอบบริเวณเงียบกริบจนวังเวง พลันบังเกิดเสียงร่ำร้องอย่างเจ็บปวดโหยหวน ดังขึ้นมาทำลายความเงียบงันลงอย่างกระทันหัน จนมันต้องผุดลุกขึ้นอย่างแตกตื่นตระหนก เฮ้ย เสียงร้องของพี่ฟื้นนี่วะ จากนั้นร่างของเสือฟ้อนไอ้ขาวและไอ้แก้ว ต่างพากันกรูเข้ามารวมกลุ่มกันที่หน้ากองไฟ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้พอง เสียงใครร้อง เสือฟ้อนย้อนถามออกมาเสียงห้วน ไอ้พองส่ายหน้าตอบกลับไปว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฟ้อน แต่เมื่อครู่พี่ฟื้นเพิ่งเดินออกไปทางป่าทึบ บอกว่าจะออกไปถ่ายหนักนะพี่ แล้วก็เงียบหายไปเลย แต่เสียงร้องที่ได้ยินเมื่อครู่คล้ายจะเป็นเสียงพี่ฟื้นนะพี่ฟ้อน หรือหรือหรือว่าพี่ฟื้นจะเกิดอันตรายขึ้นเสียแล้วล่ะพี่ ไอ้ขาวหลุดปากคาดเดาออกมาอย่างวิตกสถาน แต่ไอ้แก้วแย้งออกมาอย่างเชื่อมั่นต่อเสือฟื้นว่า เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยไอ้ขาว ข้าไม่เชื่อว่าจอมอาคมอย่างพี่ฟื้นจะเสียทีอันตรายได้ง่ายๆ เสือฟอนไม่สนใจต่อมันทั้งสอง หันไปกระแทกเสียงถามไอ้ผ่องด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว นี่ไอ้พอง ไอ้ฟื้นมันไปทางไหนวะ ไอ้ผ่องชี้มือไปทางด้านที่เสือฟื้นเดินลับหายไป พร้อมตอบออกมาเสียงสั่นสะท้าน ทางด้านนั้นที่พี่ฟื้นหายไปนะพี่ ฉันจะตามไปด้วยแต่พี่ฟื้นเขาห้ามเอาไว้ บอกว่าจะไปเพียงคนเดียวนะจ๊ะพี่ฟอน เสือฟอนหันหน้าไปทางไอ้ขาว ออกคำสั่งเสียงกร้าวกระด้าง ไป ไอ้ขาวเร็ว เอ็งไปกับข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะออกไปตามหาไอ้ฟื้นมัน บางทีมันกำลังเกิดอันตรายและต้องการความช่วยเหลืออยู่ เร็ว ไอ้ขาวรับคำทันควัน แต่ไอ้ผ่องร้องห้ามออกไปเสียก่อน แต่พี่ฟื้นเขาสั่งเอาไว้นะพี่ ห้ามใครออกนอกเขตกำแพงมน ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ พี่ฟอนคิดให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจออกไปนะพี่ เสือฟอนหันมาจ้องมองหน้าไอ้ผ่องด้วยในตาที่ขุ่นขวาง กระชากเสียงออกมาอย่างดุดัน เฮ้ย ข้าก็มีดีอยู่พอตัวเหมือนกันนะโว้ย ไม่อย่างนั้นแล้วจะเป็นเสือร้ายที่ผู้คนหวาดกลัวได้ยังไงล่ะวะ จากนั้นจึงออกคำสั่งต่อไปอีกว่า เอ็งกับไอ้แก้วอยู่เฝ้าฝูงควายเอาไว้ให้ดี ส่วนไอ้ขาวเอ็งตามข้ามา แต่ยังไม่ทันที่เสือฟ้อนและไอ้ขาวจะทันได้ออกติดตามเสือฟืนที่หายสาบสูญไป พลันนั้นทางด้านฝูงควายที่ถูกล่ามเอาไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ติดกับแนวราวป่าทึบ พลันส่งเสียงร้องออกมาอย่างแตกตื่น ผุดลุกพรวดพราดเดินย่ำออกมาอย่างหวาดระแวง จากนั้นควายรุ่นรุ่นตัวหนึ่งก็ส่งเสียงร้องยาวออกมาอย่างเจ็บปวด จากนั้นจึงเป็นเสียงร้องของมันที่ล้มฟาดลงกับพื้นอย่างแรง ดิ้นรนไปมาอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย เฮ้ย นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกับฝูงควายวะ พวกเอ็งส่องไฟดูสิ ยืนเฉยกันอยู่ทำไมวะ เสือฟอนร้องสั่งการออกมา สมุนทั้งหมดจึงส่องไฟไปที่ฝูงควายกันพรึบพรับทันควัน เมื่อแสงไฟสาดส่องไปที่ฝูงควาย สิ่งที่ทุกคนเห็นมันคือร่างของควายรุ่นรุ่นตัวหนึ่งที่ล้มลงนอนดิ้นรนอยู่ที่พื้นดินอย่างทุรนทุราย ที่ช่วงท้องเกิดบาดแผลเวอะหวะชะกัน จนลำไส้และอวัยวะภายในทะลักออกมาเรี่ยราด พร้อมๆกับเลือดสีแดงฉานที่พลั่งพลูทะลักออกมาอย่างน่าสะอิดสะเอียน ยังไม่เพียงเท่านั้นในแสงไฟที่สาดส่อง มองไปที่ร่างคล้ายมนุษย์อีกสี่ห้าตนที่กลุ่มรุมห้อมล้อมอยู่ที่ร่างของควายเคราะห์ร้ายพวกมันทั้งหมดต่างพากันหลวงควักดึงอวัยวะและเครื่องในของควายเคราะห์ร้ายตัวนั้นส่งชิ้นเครื่องในเข้าปากกัดกินอย่างอร็ดอร่อยมูมามยังมีบางตนที่ก้มลงไปที่ร่างของควายที่บัดนี้สิ้นใจตายไปอย่างทรมานมันก้มลงดูดดื่มกินเลือดของควายอย่างกระหิวกระหายเหล่าเสือร้ายกลุ่มโจรขโมยควายเมื่อเห็นเช่นนั้นต่างพากันขาอ่อนแทบไร้เรี่ยวแรงสั่นผับๆอย่างควบคุมตัวเองไม่อยู่ด้วยความหวาดกลัวไอ้ขาวมาหลุดปากส่งเสียงเล็ดรอดไรฟันที่สั่นกระทบกันออกมาอย่างเสียขวัญว่า นั่นมันตัวอะไรพี่ฟ้อนมันเป็นตัวอะไรหรือมันเป็นผีป่าเสือฟ้อนเสือร้ายนามเลื่องลือจับจ้องมองภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าอย่างแตกตื่นกล่าวออกมาอย่างเดือดดาลเฮ้ยมันจะเป็นตัวอะไรก็ช่างโคตรเหง้าของพวกมันแต่ในเมื่อพวกมันกล้ามาบุกลุกลานข้าเสือฟ้อนข้าจะต้องให้มันได้เห็นดีหากมันเป็นผีร้ายข้าก็จะส่งให้พวกมันตายเป็นหนที่สองจากนั้นจึงจ่อปืนลูกซองที่ถืออยู่ในมือเล็งไปที่ฝูงของเหล่าอมนุษย์อย่างอาจหาญร่ำร้องท้าทายออกไปอย่างไม่คั่นกรามเข้ามาเลยไอ้พวกผีปอบผีป่าข้าจะให้พวกมึงได้ลิ้มรสกระสุนลูกปืนอาคมของข้าเข้ามาสิวะพ่อจะยิงให้ดับดิ้นเป็นผีเฝ้าป่าไม่ให้ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียวกล่าวจบก็ปลดปล่อยกระสุนออกไปอย่างทันควัน เสียงปืนลูกซองในมือของเสือฟ้อนดังแผดก้องกัมปนาทร่างของอมนุษย์ตนนั้นที่ตกเป็นเหยื่อกระสุนลงอาคมผงะหงายนอนเหยียดยาวอยู่ที่พื้นแต่พวกมันที่หลงเหลืออีกหลายตนพากันชะงักงันจากอาหารที่โอชะน่าสะอิดสะเอียน พากันหันมาจ้องมองมาที่กลุ่มโจรขโมยควายด้วยแววตาที่แข็งกร้าวดุดันอาฆาตมาดร้ายและหิวโหยพวกมันต่างพากันผุดลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าจากแสงไฟที่สาดส่องทำให้มองเห็นร่างกายมนุษย์ของมันหลายตนมีผิวหนังเหี่ยวย่นคล้ายคนชราผมเผ้ายุ่งสยายกระเซิงในตาที่ขุ่นขาวจนมองไม่เห็นตาดำรูปร่างผอมเกร็งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มีทั้งหญิงและชายต่างคาดเดาอายุไม่ได้เพราะอมนุษย์ทั้งหมดมีใบหน้าและผิวพรรณที่เหี่ยวย่นคล้ายคนชราอายุราวร้อยปีทั้งสิ้นแต่ที่ปากของพวกมันปรากฏเลือดที่แดงฉานไหลลินเปื้อเปื้อนอยู่เต็มปากบางตนยังคาบชิ้นเนื้อและขบเคี้ยวกันอย่างมุมมานอร็ดอร่อยบางตนปากยังคาบลำไส้และเครื่องในของควายที่เคราะห์ร้ายอย่างน่าสะอิดสะเอียนขนลุกขนชัน เหล่าอมนุษย์ที่เห็นเมื่อครู่ที่มีอยู่เพียงห้าหกตน บัดนี้พลันปรากฏร่างของพวกมันที่โผล่ออกมาจากป่าทึบแห่แหนพากันมาสมทบอีกจำนวนหนึ่งในตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกราวสิบตนแล้วและทุกตนต่างเพ่งมองมาที่กลุ่มเสือฟ้อนอย่างดุร้ายคล้ายมองเห็นเหล่ามนุษย์ที่อยู่ทางเบื้องหน้าเหมือนอาหารเลิศรสและต้องลิ้มลองเฮ้ยมันเป็นตัวอะไรกันแน่ล่ะผีฟ้อนผีปอบผีดิบหรือผีป่า ไอ้ขาวละล่ำละลักถามออกมาอย่างหวาดกลัวลนลานในเวลานี้ร่างของมันสั่นเทาฟันกระทบกันดังกักกักเกิดมายังไม่เคยเจอเจออะไรน่าหวาดกลัวเช่นนี้มาก่อนข้าก็ไม่รู้เช่นกันโว้ยเกิดมาไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ะแต่ที่รู้ๆคือตอนนี้พวกมันเล่นงานพวกเราแน่ๆพวกเองเตรียมปืนกันเอาไว้ให้พร้อมและกระสุนลงอาคมที่เสือฟื้นปลุกเสกเอาไว้ให้พร้อมก็แล้วกันไอ้ขาวพยักหน้ารับอย่างสถานหยิบกระสุนปืนอาคมในย่ามออกมาผลัดเปลี่ยนบรรจุใส่ปืนลูกซองในมืออย่างฉับพลันพึมพำออกมาอย่างขวัญเสียว่า ข้าคิดว่าพี่ฟื้นคงเสียท่าเสร็จพวกผีป่าพวกนี้ไปเสียแล้วล่ะพี่ฟ้อนเสือฟ้อนสะดุ้งใจสั่นสะท้านเมื่อได้ยินที่ไอ้ขาวพร่ำออกมาเพราะนั่นเป็นความคิดเดียวกันกับที่เขาคาดคิดเอาไว้เหมือนกันจึงกระแทกเสียงคำรามออกมาว่าหากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆข้าก็จะกำจัดไอ้พวกผีป่าพวกนี้ให้หมดป่าเลยทีเดียวเพื่อเป็นการล้างแค้นให้น้องข้าพวกเองทั้งหมดเตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อมดูท่าไอ้ผีพวกนี้แล้วมันเล่นงานเราแน่ๆจากนั้นหันมากล่าวกับไอ้ผ่องและไอ้แก้วเฮ้ยไอ้ผ่องไอ้แก้วเองสองคนเตรียมตัวพร้อมหรือยังวะเปลี่ยนกระสุนปืนเร็วอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วหายหัวกันไปไหนหมดแล้ววะไอ้พองไอ้แก้วเมื่อเสือฟ้อนหันกลับมามองสมุนทั้งสอง กลับพบว่าไอ้แก้วกับไอ้ผ่องอันตรธานสูญหายไปเสียแล้วอย่างไร้ร่องรอยจึงกระชากเสียงออกมากับสมุนที่หลงเหลืออยู่เพียงคนเดียวในเวลานี้เฮ้ยไอ้ขาวไอ้สองคนนั้นมันหายไปไหนวะหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้ขาวส่ายหน้าอย่างสับสนและหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ทางเบื้องหน้าอีกทั้งในเวลานี้เพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากที่เคยร่วมผจญเรื่องเลวร้ายต่างๆนานามาด้วยกันกลับสูญหายไปอย่างเป็นปริศนาเสียอีกทำให้หัวใจยิ่งห่อเหี่ยวสิ้นความฮึกเหินห้าวหาญจนแทบจะวิ่งหนีไปเสียให้พ้นพ้นแต่ก็ล่วงรู้ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะดูท่าทางแล้วเหล่าผีนรกพวกนี้คงไม่ปล่อยให้พวกตนไปง่ายๆฉันไม่รู้จริงๆว่าผีฟ้อนไม่รู้ว่าไอ้สองคนนี้มันหายหัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่รู้อีกทีก็พร้อมๆพี่นี่แหละไอ้ระยำเอ้ยไอ้เลวสองคนนี้ดันละทิ้งพวกพ้องหากคืนนี้ข้ารอดออกไปได้ข้าจะตามกุดหัวพวกมันให้ตกตายไปตามเสือฟื้นน้องชายของข้าให้มันรู้เสียบ้างว่าคนอย่างข้าเสือฟ้อนใครจะมาทรยศหักหลังไม่ได้เป็นอันขาดเสือฟ้อนผู้ยิ่งใหญ่คำรามลั่นออกมาเสียงกร้าวอย่างเดือดดาลแต่ในเวลาเดียวกันนั้น ไอ้ขาวมันพลันสะกิดเตือนกล่าวออกมาเสียงสะท้านว่าพี่พี่พี่ฟอนพวกมันแห่กันมาแล้วพี่เอายังไงกันดีล่ะเมื่อเสือฟอนหันกลับไปมองจึงเห็นร่างของเหล่าอมนุษย์สิบกว่าตน แห่แหนวิ่งกรูกันเข้ามาอย่างบ้าคลั่งส่งเสียงขู่คำรามในลำคอคล้ายฝูงหมาป่ากรูกลุ่มรุมกวางเพื่อเป็นอาหารเฮ้ยยิงมันสิวะไอ้ขาวจะยืนนิ่งรอพ่อมึงมาช่วยหรือยังไงเสียงของเสือฟ้อนคำรามลั่นออกมาอย่างบ้าคลั่งเมื่อเห็นฝูงอมนุษย์ที่จำแนกไม่ได้ว่ามันคือผีอะไรกันแน่ที่แห่แหนกันพุ่งตรงเข้ามาปืนในมือลั่นไกส่งเสียงคำรามออกไปอย่างกึกก้องสถานไพรเมื่อไอ้ขาวลูกสมุนที่หลงเหลืออยู่เพียงคนเดียวเห็นเช่นนั้นจึงเล็งปืนไปที่ร่างของเหล่าอมนุษย์บ้างสับไกปืนพลางผลัดเปลี่ยนลูกกระสุนอย่างทุลักทุเลมือไม้สั่นเทาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวลนลานเสียงดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงติดต่อกันหลายนัดเสียงดังกึกก้องกัมปนาทของปืนทั้งสองกระบอกดังแผดสนั่นออกมาอย่างต่อเนื่องแต่ละนัดต่างยิงพวกผีป่าอมนุษย์ดับดิ้นทรุดลงกลิ้งเกือกอยู่ที่พื้นแต่ด้วยจำนวนของพวกมันที่มากมายและที่แห่แหนทยอยออกมาจากป่าทึบสมทบกันออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้ปืนที่มีอยู่เพียงสองกระบอกไม่สามารถต้านทานหยุดยั้งพวกมันเอาไว้ได้ฝูงผีนรกเมื่อเข้าไปชิดร่างของเสือฟ้อนและไอ้ขาวได้อิสรภาพของพวกมันทั้งสองจึงหมดลงเมื่อเหล่าอมนุษย์พากันเหนี่ยวรั้งกระชากดึงร่างฉีกอวัยวะของโจรร้ายทั้งสองกัดกินอย่างหิวโหยมุมมามเสียงร่ำร้องดิ้นรนครั้งสุดท้ายที่แผดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดโหยหวนของเสือฟ้อนกับไอ้ขาวกรีดร้องออกมาแต่เมื่อร่างของพวกมันที่ถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆเสียงของพวกมันทั้งสองจึงค่อยๆเงียบเสียงลงเสียงกัดเคี้ยวกระชากกินอย่างมุมมามดังขึ้นมาเป็นระยะจวบจนสรรพเสียงต่างๆค่อยๆเงียบสงบลงพร้อมๆกับซากของเสือร้ายที่หลงเหลือเพียงเศษท่อนกระดูกและรอยเลือดสีคล้ำที่ย้อมผืนดินอย่างน่าสังเวช รุ่งเช้าเมื่อฟ้าสาง ร่างของไอ้ผ่องกับไอ้แก้ว ค่อยๆปีนป่ายลงมาจากต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ไม่ห่างไกลจากลานดินที่พักค้างแรมเท่าใดนักมันทั้งสองค่อยๆเดินตรงมาที่ลานดินอย่างหวาดหวั่นจ้องมองซากศพของไอ้ขาวและเสือฟ้อนที่หลงเหลือเพียงท่อนกระดูกที่กระจัดกระจายเลือดสีดำคล้ำเกลือกรังยอมชโลมผืนดินอย่างน่าสยดสยองฝูงควายที่พวกมันร่วมกันขโมยมาสิบกว่าตัวตายไปเสียสี่ตัว และยังมีเหลืออีกหลายตัวที่ยังมีอาการแตกตื่นดิ้นรนอย่างหวาดระแวงภยันตราย <laughs> สำเร็จไปแล้วไอ้พอง เป็นไปตามแผนที่เอ็งคาดคิดเอาไว้จริงๆ เสือฟ้อนเสือฟืน กับไอ้ขาวตายแล้ว ตามแผนที่เอ็งวางเอาไว้จริงๆ เสียงของไอ้แก้วรำพันออกมาอย่างเลื่อนลอย ไอ้ผ่องพยักหน้ารับกล่าวออกมาด้วยความสลดหดหู่ หากพี่ฝนยอมให้ข้ากับเอ็งถอนตัวเลิกเป็นโจรตามที่ข้าขอ ก่อนที่พวกเราจะออกปล้นควายในครั้งนี้ ข้าก็คงไม่ต้องวางแผนกำจัดพี่ฟ้อนจนต้องตกตายอย่างน่าอเนจอนาถอย่างนี้หรอกโว้ย เฮ้ย มันถอนหายใจออกมาอย่างอ่อนใจ กล่าวต่อไปว่า ข้ามีความคิดที่จะตัดสินใจเลิกเป็นโจร แต่พี่ฟ้อนกลับไม่เห็นด้วย และซ้อมข้าเสียจนบาดเจ็บบังคับให้ข้าต้องออกมาร่วมปล้นในครั้งนี้ ข้าก็เลยมีความคิดที่จะฆ่าพี่ฟ้อนเสีย เพื่อเลิกเป็นโจร และเป็นการตัดปัญหาว่าจะถูกพี่ฟ้อนตามล่าในคราวหลัง แล้วเองจึงวางแผนหลอกล่อให้พี่ฟ้อนหลงเชื่อและยกขบวนติดตามเองมาในเส้นทางที่เองเลือก ไอ้แก้วกล่าวต่อไป ไอ้ผ่องพยักหน้ารับกล่าวออกมาอีกว่า ใช่ เส้นทางเส้นนี้อันตรายมาก ไม่มีใครกล้าแผ่วผ่านผ่านเข้ามาหรอก เมื่อหลายปีก่อนข้าเคยผ่านเข้ามาในป่าแถบนี้ เพื่อมาล่าสัตว์กับคนในหมู่บ้านนั่นแหละ เลยเจอกับผีป่าพวกนี้ ครั้งนั้นข้าหลบหนีอย่างทุลักทุเล จนเตลิดขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่รอดหรอกเว้ย มันหันมายิ้มกับไอ้แก้วเพื่อนร่วมแผนการ กล่าวต่อไปอีกว่า และในครั้งนี้ข้าหลอกล่อให้พี่ฟ้อนมาในเส้นทางสายนี้ แม้จะเสี่ยงอันตราย แต่ข้าก็วางแผนหลบหนีเอาตัวรอดเอาไว้ก่อนแล้ว ไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะสะกิดให้เองตามข้าไปด้วยหรือ ในตอนที่พี่ฟ้อนกำลังให้ความสนใจกับพวกผีป่าที่กำลังกัดกินซากควายอยู่ ไอ้แก้วยิ้มรับอย่างยินดี ทางลอดที่เองพาข้าหลบหนีคือการปีนขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ใหญ่ทั้งคืนจวบจนเช้า เมื่อพวกผีป่ามันผละไปจนหมด จึงพาข้าลงมาเพื่อก็เพื่อมาขนสมบัติเงินทองที่พวกเราปล้นมา และฝูงควายที่เหลืออีกหลายสิบตัวนี่ยังไงล่ะวะ จากนี้ไปทรัพย์สินเหล่านี้มันจะเป็นของเราเพียงสองคนเท่านั้น ไอ้ผ่องตอบออกมาก่อนที่ไอ้แก้วจะกล่าวจบประโยค มันทั้งสองคนต่างมองตากัน จากนั้นจึงพากันหัวเราะออกมาอย่างสมใจ หลังจากนั้นไอ้ผ่องและไอ้แก้วจึงพากันนำเงินทองทั้งหมด และฝูงควายที่ปล้นมาจากชาวบ้าน เดินทางออกจากป่าผีดุ มุ่งหน้าเพื่อนำฝูงควายไปขายที่ตลาดมืด แหล่งที่พวกมันคุ้นเคย และกระทำมากันแล้วหลายครั้ง